ฮัลโหลสวัสดีครับ วันนี้มีไพ่ดารามาเล่นนะครับ ของพี่อาร์ตนะครับ โดยพี่อาร์ตวันนี้เรามาเล่นกันดู นี่ครับ เป็นไพ่เต็มสำรับนะครับ อ่า เป็นไพ่ปกติเต็มสำรับนะครับ ไพ่ปกตินะฮะ อ่า ดูได้นะครับ อ่าไพ่ปกตินะฮะ ทีนี้ด้านหลังจะเป็นดาราหลาย ๆ คนเห็นไหมครับ ดาราเยอะแยะเลยนะครับ จะเป็นหลายคนดาราดัง ๆ นักร้องดัง ๆ ดาราตลกก็มีนะครับ อะไรประมาณนี้นะครับ ทีนี้ อ่า เวลาเล่นนะครับ เวลาเล่น ผมจะทำงี้จนกว่าคุณจะบอกว่าหยุดนะครับ โอเคนะครับ อ่า
หยุดครับ
หยุดแค่นี้ใช่ไหมครับ อ่าจำไพ่ใบนี้ไว้ครับ โอเคจำไว้นะครับ แม่นๆเลย โอเคจำไว้นะครับ ใส่มาปิดมาปุ๊บ อ่า ทีนี้ผมจะตัดไพ่ ตัดไพ่นะครับ ทีนี้ผมจะกำหนดนิดนึงว่าถ้าเป็นดาราผู้ชายเนี่ยจะเป็นไพ่สีดำถ้าเป็นดาราผู้หญิงจะเป็นไพ่สีแดง ทีนี้คุณได้ไพ่สีอะไรครับเมื่อกี้
สีแดงครับ
สีแดงเหรอครับ สีแดงต้องเป็นดาราผู้หญิงใช่ไหมครับ ทีนี้คุณชอบดาราผู้หญิงคนไหนที่สุดครับ
ไอ
ตอนนี้ที่ชอบ
ใครอ่ะพวกไงเหมือนไปกัน
เยอะเลยครับ ที่ดัง
ไอ้
ๆ ครับ
อันนี้ก็ได้เจนนี่เทียนโพธิ์ตะวัน
เจนนี่เทียนโพธิ์สุวรรณนะฮะ ลองหา
มีป่ะพี่
ไม่แน่ใจนะครับ เจนนี่เทียนโพธิ์สุวรรณอ่า มีครับ เจนนี่เทียนโพธิ์สุวรรณอ่า ทีนี้จะให้ดูนะครับว่าเจนนี่เจอ่า เจนนี่เทียนโพธิ์สุวรรณนะฮะ เป็นไพ่ใบนี้ คุณเลือกใบนี้หรือเปล่าครับ
ใช่ครับ ถูกต้องครับ
ใช่ครับอ่า เป็นไงครับ เพราะว่าไพ่ปกติเป็นไพ่ธรรมดาหมดเลยครับ โอเคครับ ขอบคุณครับ